บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปล่อยตัวเชโปวิชและอักบา ส่วนเคลิกยังมีชื่ออยู่กับทีม สวัสดีครับบ่าวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกโตโยต้าไทยลีกแยกทางมาโก้เชโปวิชกองหน้าชาวเซอร์เบีย และอักบาอิสมาตุลเยฟกองกลางชาวอุซเบกิสถานเป็นที่เรียบร้อยหลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมและมีแข้งใหม่พร้อมรอมาเสียบแทนอยู่แล้วเชโปวิชและอักบาเป็นสองผู้เล่นต่างชาติที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพในช่วงตลาดรอบพิเศษที่ผ่านมาแต่ภายหลังจบเลกแรกได้ถูกถอดชื่อออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยหลังไม่ปรากฏชื่ออยู่ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของไทยลีกรวมถึงเว็บไซต์ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยเหลือเพียงชื่อของเรนาโตเคลิกกองหลังชาวโครเอเชียที่ยังอยู่กับทีมรายเดียวเท่านั้นสำหรับมาโก้เชโปวิชลงสนามให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเก้านัดยิงไปห้าประตูส่วนอักบาอิสมาตุลเยฟลงสนามไปเพียงสิบเกมแบ่งเป็นตัวจริงเจ็ดนัดสำรองสามนัดแต่ทั้งคู่ไม่สามารถทำผลงานได้ตามเป้าก่อนจะต้องแยกทางกับทีมในที่สุด ล่าสุดเรนาโตเคลิกผู้เล่นโควต้าต่างชาติที่ยังคงเหลือเพียงคนเดียวในทีมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เปิดใจถึงสถานการณ์ของตนกับการค้าแข้งในไทยลีกของไทยผมเองก็ยังไม่มีแผนนะผมเองอยากให้เพื่อนร่วมทีมประธานสโมสรและแฟนบอลยอมรับในตัวผมผมชอบประเทศไทยมากๆโดยเฉพาะบุรีรัมย์แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้ผมต้องมีความเป็นมืออาชีพทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมสำหรับอนาคตของเรนาโตเคลิกประกาศหลังดีกรีทีมชาติโครเอเชียกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรต้องลุ้นติดตามกัน ล่าสุดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไมคอนมาเกรสริมเส้นทีมชาติบราซิลเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งไมคอนมาเกรสจะเข้ามาบัญชาเกมรุกให้กับทัพปราสาทสายฟ้าแทนตำแหน่งของกิดี้คานยุกที่ย้ายไปร่วมทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี สำหรับไมคอนมาเกรสแนวรุกดีกรีทีมชาติบราซิลชุด ยู ยี่สิบ อยู่ในชุดเดียวกันกับดักลาสคอสตาและกันโช โดยไมคอนมาเกรสแจ้งเกิดเต็มตัวกับสโมสรฟลูมิเนนเซ่ในลีกสูงสุดของบราซิล ณัฐพล มาลพันธ์กองหลังวัย ยี่สิบแปด ปีโพสต์ลาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังย้ายไปอยู่กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยช่วงเลกสองด้วยสัญญาถาวรดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีย้ายจากเพื่อนตำรวจมาอยู่กับปราสาทสายฟ้าเมื่อฤดูกาล สองพันสิบหก แม้จะไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นกำลังหลักได้จนต้องถูกปล่อยยืมไปอยู่หลายทีมทั้งชลบุรี เอฟ ซี พี ที ประจวบและสมุทรปราการซิตี้แต่ณัฐพล มาลพันธ์ก็ยังมีโอกาสลงสนามศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกให้ทีมถึงห้านัดในรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันสิบหก ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอบคุณท่านประธานสโมสรพ่อเนวินชิดชอบแม่ต่ายกรุณาชิดชอบและพี่จ้ำทัศเทพพิทักษ์ภูลศิลป์ที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาอยู่กับทีมที่ยอดเยี่ยมถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆที่ผมได้ลงเล่นแต่มันคือก้าวแรกของความฝันในเวทีไทยลีกของผมขอบคุณที่ทำให้ผมได้สัมผัสฟุตบอลถ้วยอย่าง เอ ซี แอล มันวิเศษมากสำหรับผมขอบคุณมากๆครับผมสุดท้ายอยากขอบคุณแฟนบอลกูสิบสองที่ยังคอยติดตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจเสมอมาครับ สำหรับณัฐพล มาลพันธ์เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งในยุคของซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองมิโลวานยาเรวัตและศิริศักดิ์ยอดยัดไทย